ไม่เก่งค่ะแต่ผ่านนี่คือเก่งแล้วค่ะ เออ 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 เอาไหมค่ะ
What time your return flight?
เออ
What time your return flight?
จ้ะ เยี่ยมค่ะ เออ เมื่อไหร่จะค้นมาเนี่ย สรุป ขอสรุปหน่อยค่ะ ขอสรุปออกมาเป็นคำตอบหน่อยค่ะ สรุปไม่ได้สักคนใช่ไหมบอออกอีหลีค่ะครูหนึ่งแล้วไม่ออกแล้วจ้ะแพ่นกลับบ่ได้บ่ได้จะคนเลยแบบอ่าไม่ยังบ่ได้สิสิจังไหนบ่ได้ แพนอีหยังในวันที่สองโมเมนจ้ะ ไม่ได้ค่ะ มีแต่ทัวร์หนางานใดค่ะ ตอบมั่ว What แปลว่าหยังจ้ะ What W H A T หรือว่า บอแหวนออ่างทอทหารจ้ะ What อะไรอะ T I M E time แปลว่าหยัง time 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 T I M E หรือว่า เอ่อทออามอ time เออ เวลา เออคือได้บัตรเอ้าคือได้บัตรเอ้าเอ้าเอ้า your your Y O U R หรือว่า U Y O U R หรือว่า U อู้คุณ เออ return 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 อืมกลับกลับ flight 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 F L I G H T flight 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 ได้บ่ไฟ ไฟ ไฟบินนะนะไฟบิน ไฟบิน ไฟบิน เครื่องบิน ไฟบิน ร่วมกันแปลว่า เวลากลับของคุณ เที่ยวบินเวลากลับของคุณ เวลากลับของคุณเวลาใด เออเที่ยวบินขากลับของคุณเวลาเท่าไหร่จ้ะบ่มีวันจ้ะมีแต่เวลาจ้ะหรืออยากจะบอกวันก็ได้จ้ะ
ขั้นตอนการเช็คราคาทัวร์และตั๋วเครื่องบินสามารถทำได้ตามนี้เลยนะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็คลิกเพื่อที่จะเลือกดูราคาที่คุณต้องการได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่เลือกจองนะคะ ก็สามารถใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ทำตามขั้นตอนในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ